สวัสดีครับ ผม KDemon นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเมาส์แพดอันใหม่นะครับผมเนื่องจากว่าอันเก่าเนี่ยคือสภาพสะบักสะบอมเรียบร้อย อีกอย่างคือไฟไม่ติดแล้ว จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย มันดับไปแล้วนะใช้มานานมากกว่า สอง ปีนะครับผมถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้วนะ ซึ่งคราวนี้เราได้อันใหม่มานะครับผมขอบคุณจากสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับผมที่ส่งมาให้นะฮะเป็น เมาส์แพดลายมิกุนะครับผมโอ้โห มีมิกุอยู่ทั้งหมดสี่คนนะครับผมสามารถปรับไฟได้มากกว่าแปดสีนะครับผมแดงส้มเหลืองเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงแล้วก็สีขาวรวมไปถึงสีรุ้งด้วยนะครับผมโอเคมา เพื่อเป็นการไม่รอช้าเรามาปรับเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะฮะ ไหนๆก็เอาอันเก่าออกแล้ว ลาก่อนนะเราเคยอยู่ด้วยกันกันมานานตั้งสองปีเนี่ยถึงเวลาเปลี่ยนแล้วพ่อหนุ่ม ต่อไปก็ทำความสะอาดโต๊ะนิดนึงนะฮะโอ้โหฝุ่น ฝุ่นนี่เยอะมากงั้นเราต้องทำความสะอาดก่อนนะ จัดมาบ้านกูมีแค่นี้เอาผ้าเช็ด นี้ไปก่อนแล้วกันป้องกันการโดนไฟดูดนะเหมือนใหม่ แล้วต่อไปก็ใส่เข้าไปเลยอ่า สายนี้ยังใช้ได้อยู่ป่าวะลองดูดิ อ่าใช้ได้ เปลี่ยนสีแล้วครับคุณผู้ชมเปลี่ยนสีแล้ว เราเปลี่ยนเป็น RGB หน่อยเนี่ย แต่ตอนนี้เป็นสีม่วงต่อไปเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสีชมพูเอ้ยสลับสีได้ด้วยนี่สลับสีได้ไหมอ่านี่ไงค่อยๆเปลี่ยนสีด้วยนะฮะมีแบบไปกระพริบด้วยเหรอ ค่อยๆเปลี่ยนสี อ้อชมพู แดง น้ำเงิน สีเขียว สีม่วง สีฟ้า สีเหลือง สีขาว โอเค นะ เปลี่ยนสีแล้วเรียบร้อยเออมันจะค่อยๆเลื่อนไปทีละนิดทีละหน่อยนะฮะโอเค สุดยอดกับผ้าปู Hatsune Miku รู้สึกอิ่มเอมตาเอมใจเหลือเกินนะฮะ สุดท้ายเราก็เอาคีย์บอร์ดมาแปะหน้าอยู่ดี <laughs> น้อง